โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง เดิมตั้งอยู่ที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งได้มีการจัดการศึกษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก เช่นเดียวกับพระอารามหลวงทั่วๆไป ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า มีพระบรมราโชบาย ให้พระอารามหลวงทุกแห่งในพระราชอาณาจักร สอนหนังสือไทย และสอนเลข ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้เสด็จมาประทับจำพรรษา ที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ทรงเห็นว่าการเรียนในขณะนั้น ไม่มีตำราสอนมาตรฐาน พระองค์จึงแต่งแบบเรียนเร็ว ทดลองใช้สอนกับเด็กที่วัดนิเวศเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงลาผนวชเมื่อครบพรรษา แต่การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดนิเวศ ยังคงดำเนินต่อมาโดยตลอด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก โปรดให้มีการจัดการศึกษาประชาบาลขึ้นทั่วประเทศ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทางราชการได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนนี้ว่า โรงเรียนประจำอำเภอบางปะอิน ต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด ได้พระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน หกพันสามร้อย บาท เป็นทุนสร้างโรงเรียนแห่งใหม่ขึ้น บนที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็คือสถานที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน ด้วยเหตุที่โรงเรียนแห่งใหม่ ได้รับพระราชทานพระราชทรัพย์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ทางคณะเจ้าหน้าที่และกรรมการอำเภอบางปะอิน จึงได้มีหนังสือขอพระราชทานนามโรงเรียนนี้ว่า โรงเรียนราชานุเคราะห์หนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งในภายหลัง ในด้านความเป็นมาของชื่อโรงเรียน ได้ตั้งให้พ้องกับพระนาม ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เพราะโรงเรียนนี้สืบเนื่องมาจากโรงเรียนวัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งสมเด็จท่านทรงดำเนินงานเมื่อทรงผนวช กรรมการจึงพร้อมกันเลือกชื่อ ราชานุเคราะห์ และให้เลขที่ด้วยว่า หนึ่ง เพราะเผื่อจะมีผู้ใดสร้างสิ่งใดต่อไปอีก จะได้ให้เลขที่ต่อไป โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง ตั้งอยู่บนเลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ หก ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ปรัชญาประจำโรงเรียนคือ ทันโตเศธโถมนุสเสสุ ผู้ฝึกฝนตนดีแล้วย่อมเป็นผู้ประเสริฐ คำขวัญประจำโรงเรียน ตั้งใจเรียน เพียรทำดี มีวินัย น้ำใจงาม ตราประจำโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง มีลักษณะเป็นวงกลมสีเขียว ตรงกลางเป็นพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ โถงจตุรมุข ภายใต้ทิวเมฆ ล้อมรอบด้วยตัวหนังสือ โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีขาว สีเขียว หมายถึงความเจริญงอกงาม สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ ทั้งกาย วาจา ใจ และมีดอกราชาวดี เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเจนวุฒิบุญชูพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง แบ่งโครงสร้างงานบริหารออกเป็นสี่กลุ่มบริหาร กลุ่มบริหารวิชาการ บริหารงานโดย นางสาวไพลินเปรมกมล กลุ่มบริหารทั่วไป บริหารงานโดย นางสาวลัดดาสุกุดี กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน บริหารงานโดย นางสาวณัฐการสุทธิจิต กลุ่มบริหารงานบุคคล บริหารงานโดย นางสาวพรพันธ์ภาคพาณิชย์ และกลุ่มงานกิจการนักเรียน บริหารงานโดย นางนงพงาอิสอาด หัวหน้ากลุ่มงาน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา ห้า คน ครู หนึ่งร้อยเอ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง แปด คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบสาม คน พนักงานขับรถ หนึ่ง คน พนักงานรักษาความปลอดภัย สอง คน รวม หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ขับเคลื่อนองค์กรภายใต้วิสัยทัศน์ เทิดไท้องค์ราชัน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน น้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทัดเทียมมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยใช้เครือข่ายชุมชน ดำรงตนสู่ความเป็นพลโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความรู้คู่คุณธรรม เลิศล้ำจิตอาสา โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง มีหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรมาตรฐานสากล ประกอบด้วย หลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และหลักสูตรชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดสอนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน เป็นห้องเรียนทั่วไป สิบ ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ โครงการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Gifted ระดับชั้นละ หนึ่ง ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสอนทั้งหมด แปด ห้องเรียน แบ่งออกเป็น เจ็ด แผนการเรียน คือ หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษ โครงการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ Gifted หนึ่ง ห้องเรียน สอง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง ห้องเรียน สาม แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษา หนึ่ง ห้องเรียน สี่ แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น หนึ่ง ห้องเรียน ห้า แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน หนึ่ง ห้องเรียน หก แผนการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลี หนึ่ง ห้องเรียน เจ็ด แผนการเรียนทั่วไป หนึ่ง ห้องเรียน